โอเคครับ ก็อยู่กับผมtitiwatGamer ก็อยู่ใน line เกมเศรษฐีเช่นเคยครับ กับอีเวนต์การ์ดตัวละครใหม่ครับ ชื่อการ์ดว่าแดเนียลครับ ความสามารถก็คือเมื่อผ่านจุดสตาร์ทโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าผ่านทางเป็น สอง เท่าครับ กับออฟโอกาส เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะดึงฝ่ายตรงข้ามมาตกเมืองของเราครับ หน้าและหลังสี่ช่องครับ ออฟแม่เหล็กนั่นเองครับ ความสามารถแม่เหล็ก ซึ่งความสามารถนี้น้ำหอมจะไม่ทำงานครับของคู่แข่งครับ ซึ่งสามารถหาได้จากการสุ่มแจ็คพอตครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มแจ็คพอตให้ดูเลยครับ หนึ่งหมื่นทอง นี่ครับการ์ดลูกบาสแมวเลเวลสองครับ สุดยอดครับ สุ่มไปแค่สามครั้งเท่านั้นครับ ก็ขอจะสุ่มไปเรื่อยๆครับ เพชรผมมีอยู่หกร้อยครับ วันนี้ ก็จะสุ่มไปเลยครับ ซึ่งผมจะขอทำคลิปเป็น part part ไปนะครับ part ละสั้นๆครับ ก็คือตอนละสั้นๆนั่นเองครับ เพราะว่า YouTube ผมโดนแบนครับ ตอนนี้ลงคลิปยาวไม่ได้ครับ ไม่รู้ใครไปกดรายงานครับ ก็ได้ลงคลิปสั้นครับ เป็น part part ไปนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมต่อได้เลยครับ นี่ครับ เลเวลสองครับ ลูกบาสแมวในตำนาน ในตำนานหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ลูกบาสแมวนำโชคครับ ต้องมีใบ clover ทองถึงสี่ใบครับ ถึงจะแลกเลเวลสามได้ครับ ซึ่งผมขอแลกเลเวลสองมาเปิดก่อนครับ ว่าได้อะไร กดรับไปแล้ว มาเปิดกันเลยครับ ใช้ผงตั้งห้าร้อยครับ ไม่ถึงแน่นอน ไม่ติดผงด้วยครับ เสียดายจริงๆครับ ผมใช้เพชรเปิดเลยนะครับ เอาเลเวลหนึ่งก่อนครับ เปิดไปแล้ว เป็นเลเวลสองก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยเปิดเลเวลหนึ่งทีหลังครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าหมื่นทองครับ โอ้ เสียดายครับ เปิดเลเวลสองแล้วเป็นห้าหมื่นทองครับ มาดูเลเวลหนึ่งกันบ้างครับ โน้ตบุ๊กของแดเนียล เอ ครับ โอ้ เลเวลสามก็ไม่สามารถได้ตัวละครนั้นๆนะครับ ไม่สามารถได้แน่นอนครับ มีตัวอื่นมาเป็นหารเปอร์เซ็นต์นะครับ มาสุ่มกันต่อเลยครับ ยังมีเพชรเหลืออีก สี่ร้อยสามสิบเก้า เพชรครับ สิบเพชร ได้การ์ดหนึ่งใบครับ เหลืออีกสามร้อยกว่าเพชรครับ มารับของรางวัลหน่อย ได้อีกสิบเพชร เหลืออีกสามร้อยหกสิบเก้าเพชรครับ เราก็มาสุ่มแจ็คพอตกันได้หมดเลยกันเลยครับ ลองกดขวาเป็นลูกบาสทอง กดซ้ายตัวสุ่มจี้ข้างล่าง ตรงกลางตัวสุ่มจี้ข้างล่างครับ ขอ reload แป๊บครับ การ์ดวัตถุดิบหุ่นยนต์ ลูกบาสเพชร อยากได้การ์ดทองโคเวอร์ครับ หายากจริงๆครับ แพ็กการ์ดพรีเมียมห้าใบ ชุดการ์ดรับประกัน A บวก หายากใช้ได้เลยครับ นี่ครับมาแล้วครับลูกบาสแมวหนึ่งใบครับ การ์ดวัตถุดิบ หนึ่งหมื่นทอง การ์ดลูกบาสแมวมาอีกแล้วครับ ซึ่งเลเวลสามไม่ออกเลยครับ ออกแต่เลเวลหนึ่งครับ การ์ด cover ทองครับ สุดยอด ลูกบาสแมวออกรัวๆเลยครับ แต่เป็นเลเวลหนึ่งครับ การ์ด cover ทองอีกแล้วครับ สุดยอดจริงๆ วัตถุดิบ แพ็กการ์ดหนึ่งใบ ชุดรับประกัน A บวก เฮ้ย A ครับ การ์ดวัตถุดิบ สงสัยจะได้ยากครับ อีเวนต์นี้มีหลายคนเลยครับที่บอกว่าเสียหมดไปหลายเพชรเลยครับ ซึ่งไม่ได้ไม่คุ้มครับ ลูกบาสทอง ลูกบาสทองอีกแล้ว